สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับรายการ What When Where Why โดยกองพัฒนามาตรฐานบุคลากรด้านการท่องเที่ยว
What When Where Why
กรมการท่องเที่ยวค่ะ
What When Where Why นะคะ จะพาทุกคนไปอัปเดตเรื่องราวต่างๆด้านการท่องเที่ยวนะคะ เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ แล้วก็เรื่องราวที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนด้วยค่ะ
ชมพู่คะวันนี้นะคะ เราสองคนก็มาพร้อมสาระดีๆ อีกเช่นเคยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเนื้อหาสาระที่มีความน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าเรากำลังจะพูดถึงหลักสูตรการท่องเที่ยวแห่งอาเซียนนั่นเองค่ะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวหลักสูตรการท่องเที่ยวแห่งอาเซียนเนี้ยมันจะคืออะไร แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับ MRA on TP ยังไง แล้วก็ทำไมถึงต้องมีหลักสูตรนี้ด้วยค่ะ
และไม่ใช่แค่นั้นนะคะสำหรับวันนี้นอกจากเรื่องหลักสูตรการท่องเที่ยวแห่งอาเซียนแล้ว เรายังมีเรื่องราวของกล่องเครื่องมือหรือเจ้า Toolbox มาฝากทุกคนด้วยค่ะ
ใกล้ตัวมากกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนค่ะ แล้วก็รับรองได้เลยว่ามีประโยชน์กับทุกคนมากๆด้วย พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
ประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ ได้จัดทำหลักสูตรการท่องเที่ยวของอาเซียน Common ASEAN Tourism Curriculum หรือว่า CATC ค่ะ ซึ่งจัดทำขึ้นโดยประเทศสมาชิกอาเซียน มีไว้สำหรับการอบรมบุคลากรด้านการท่องเที่ยว ครอบคลุมตำแหน่งงานทั้ง 32 ตำแหน่งงาน 2 สาขา 6 แผนก ซึ่งเป็นหลักสูตรที่นำมาใช้ร่วมกับกรอบคุณสมบัติและระบบจำแนกความชำนาญของบุคคลค่ะ โดยจะช่วยสนับสนุนการพัฒนาระบบการศึกษาและการฝึกอบรมบุคลากรด้านการท่องเที่ยวในภูมิภาคอาเซียน ให้มีมาตรฐานเดียวกันค่ะ
CATC นะคะเป็นหลักสูตรที่ออกแบบแล้วก็จัดโครงสร้างเพื่อตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นหลักค่ะ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนนะคะได้ตามบริบทของประเทศสมาชิกอาเซียนแต่ละประเทศด้วย ซึ่งลักษณะนะคะจะคล้ายกับหลักสูตรในมหาวิทยาลัยค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะ 1 ค่ะ วิชาบังคับนะคะ ได้แก่สมรรถนะหลักนะคะ แล้วก็สมรรถนะทั่วไป และ 2 ค่ะ วิชาเลือกนะคะ ซึ่งเป็นสมรรถนะตามตำแหน่งงานต่างๆนั่นเองค่ะ
และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการดำเนินงานให้เป็นไปตามข้อตกลง MRA on TP นะคะ ประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ ได้จัดทำกล่องเครื่องมือขึ้นมา หรือเรียกว่า Toolbox ของมาตรฐานสมรรถนะอาเซียนด้านการท่องเที่ยวจำนวน 242 สมรรถนะ ซึ่ง Toolbox แต่ละอันนะคะ จะประกอบไปด้วย
1ค่ะ คู่มือสำหรับผู้สอนนะคะ หรือว่า Trainer Guide นะคะ ในส่วนตัวนี้เนี่ยจะมีชุดสไลด์ PowerPoint สำหรับใช้ประกอบการสอนนะคะ แล้วก็อธิบายเนื้อหารวมไปถึงกิจกรรมในห้องเรียนเพื่อช่วยฝึกฝนผู้อบรมด้วยค่ะ 2 ค่ะ คู่มือสำหรับผู้อบรมนะคะ หรือว่า Training Manual นั่นเองนะคะ เพื่อใช้ในการอ่านนะคะ แล้วก็ศึกษาด้วยตนเองทั้งในห้องเรียนนะคะ แล้วก็การศึกษาภายนอกห้องเรียนค่ะ สุดท้ายค่ะ คู่มือสำหรับผู้ประเมินนะคะ Assessor Manual นั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยแบบทดสอบปากเปล่านะคะ แล้วก็ตัวข้อเขียน รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆนะคะ เพื่อใช้วัดผลการเรียนรู้ แล้วก็สมรรถนะของผู้อบรมค่ะ
โดยหลักสูตรและเนื้อหาในกล่องเครื่องมือนะคะ จะแตกต่างจากตำราเล่มอื่นๆที่เคยมีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิธีการเรียน ด้านการสอนและด้านการประเมินผล โดยเป็นการฝึกอบรมที่เน้นสมรรถนะ และมีการประเมินผลโดยเน้นสมรรถนะด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็นระบบที่ประเทศสมาชิกอาเซียนทุกประเทศนะคะ เลือกใช้ในการพัฒนาสมรรถนะของบุคลากรด้านการท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะการฝึกอบรมนะคะที่เน้นสมรรถนะเนี่ยเป็นแนวทางมุ่งเน้นการพัฒนาความสามารถของบุคลากรด้านการท่องเที่ยวในเชิงการปฏิบัติงานค่ะ เพื่อส่งเสริมนะคะให้ผู้อบรมสามารถปฏิบัติงานในหน้าที่ได้ตามมาตรฐานนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นแนวทางที่จะช่วยให้สามารถผลิตบุคลากรที่มีคุณสมบัติตรงตามความต้องการของภาคอุตสาหกรรมด้วยค่ะ รวมทั้งยังช่วยเพิ่มโอกาสในการหางานในอนาคตข้างหน้าของผู้อบรมอีกด้วยค่ะ
และกรมการท่องเที่ยวนะคะมี Toolbox ในหลายสมรรถนะค่ะ ซึ่งหากผู้ใดนะคะสนใจสามารถติดต่อขอรับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่อีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้ทันทีเลยนะคะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ เอ๊ะ แล้วใครกันนะที่จะเป็นคนเอาหลักสูตรพวกนี้ หรือว่าเครื่องมือพวกนี้ไปใช้กัน เมื่อไหร่ที่เกิดคำถามนะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เกิดข้อสงสัยค่ะ เป็นหน้าที่ของพวกเราเองนะคะ ที่จะไขเรื่องราวทุกอย่างให้กระจ่างเอง สำหรับการฝึกอบรมนะคะ แล้วก็การประเมินตามมาตรฐานสมรรถนะของอาเซียนเนี่ย เพื่อให้ทั้ง 10 ประเทศสามารถสอนหรือว่าประเมินให้มีมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดอาเซียนเนี่ยจึงได้ทำการจัดอบรมนะคะ เพื่อพัฒนาผู้สอนต้นแบบอาเซียนนะคะ หรือว่า Master Trainer MT และก็ผู้ประเมินต้นแบบอาเซียนนะคะ Master Assessor MA ค่ะ ให้กับประเทศสมาชิกทั้ง 10 ประเทศ โดยการอบรมเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับข้อตกลง MRA on TP ค่ะ การใช้ Toolbox ด้วยนะคะ รวมไปถึงกระบวนการสอน แล้วก็กระบวนการประเมินตามมาตรฐานสมรรถนะของอาเซียนค่ะ ซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมเหล่านี้เองนะคะ จะมาเป็นต้นแบบในการถ่ายทอดความรู้ เพื่อสร้างบุคลากรที่จะไปเป็นผู้สอนแล้วก็ผู้ประเมินมาตรฐานอาเซียนในแต่ละประเทศอีกทีค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าผู้สอนระดับประเทศนะคะ National Trainer NT ค่ะ และผู้ประเมินระดับประเทศนะคะ National Assessor NA นั่นเองค่ะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ทางกรมการท่องเที่ยวของเราได้มีการจัดการอบรมหลักสูตรผู้สอนระดับประเทศ และผู้ประเมินระดับประเทศนะคะ ไปเมื่อวันที่ 17 ถึง 23 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานี้เองค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ แล้วก็ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ ในการอบรมครั้งต่อไปของเราเลย ท่านสามารถติดตามรายละเอียดได้ตลอดเวลาเลยที่ www.tot.go.th สุดท้ายนี้นะคะ ทางเรานะคะแอบมีคลิปความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของผู้เข้าร่วมการอบรมในครั้งที่แล้วมาฝากทุกคนกันด้วย จะเป็นยังไงนั้นติดตามชมเลยค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทางกรมการท่องเที่ยวครับที่ให้โอกาสเข้ามาได้เรียนรู้ในส่วนของมาตรฐานการจัดการและการทำงานในด้านการท่องเที่ยวในระดับของอาเซียน Standard ครับ
ตลอด 7 วันนะครับได้ความรู้เยอะมากนะครับในส่วนของเทคนิคการสอนต่างๆนะครับมาครั้งนี้เนี่ยก็นอกจากจะได้เกี่ยวกับเทคนิคความสอนเทคนิคการสอนแล้วนะครับยังได้เจอเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับทำให้ ได้เกิดการอัปเดตเทรนด์การท่องเที่ยวใหม่ๆแล้วก็
กระบวนการในการอบรมเนี่ยโอ้ยได้ความรู้และประสบการณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทฤษฎีนะคะแนวคิดปฏิบัติ แล้วก็เราได้เห็นข้อมูลเชิงลึกมากมายว่าในการที่จะพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวและการโรงแรมเนี่ยมันมีความสำคัญและมีประเด็นไหนบ้างที่จำเป็นจะต้องนำมาและต้องให้ความสำคัญ
เทรนเนอร์หรือผู้สอนจะต้องสร้างนะครับเรียกว่าแรงจูงใจนะครับ สร้างประสบการณ์สร้างผลนะครับ ที่ก่อให้เกิดผู้เรียนได้รับรู้ว่าเขาเรียนเพื่ออะไรนะครับ การเป็นเทรนเนอร์ก็เปรียบเสมือนเป็นไม้บรรทัดนะครับ ที่ให้เรามีมาตรฐานนะครับ สามารถที่จะเปรียบเทียบนะครับ หรือแข่งขันกับประเทศต่างๆได้
All the 7 day we have exchanged a lot of knowledge, techniques, and also the methods to learn and preach as the ASEAN community. So if you have a chance or if you have qualifications, let's come to join and test this class. It will be more benefit for you, and I hope that we will all together and generate all knowledge to the ASEAN community.
I'd like to say that this program is marvelous and excellent in all aspects, not only in content provided, but the staff are so lovely. So I have learned so much together with friendship that will never be forgotten forever. So if there is a next opportunity or new opportunity in the future, I also definitely would like to attend this wonderful program. And I also would like to share and invite everybody who are interested or in the tourism industry field to participate and to join this wonderful program together.
ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ถ้าใครสนใจ Toolbox เพื่อนำไปใช้พัฒนาความรู้และทักษะของตัวเอง หรือถ้าคุณนะคะเป็นอาจารย์ผู้สอนในระดับมหาวิทยาลัย หรือสถาบันอาชีวะ ที่มีการเรียนการสอนด้านการท่องเที่ยว หรือการโรงแรม
เออ ถ้าสมมติว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยอยากนำไปเรียนรู้ได้ไหมคะ
ได้แน่นอนค่ะ ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือขอรับ Toolbox ไปใช้ประโยชน์กันฟรีๆ จากกองพัฒนามาตรฐานบุคลากรด้านการท่องเที่ยว กรมการท่องเที่ยวได้เลยค่ะ
ติดต่อกันมาได้ตลอดเลยนะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขอบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะคะว่า EP หน้าจะเป็น EP สุดท้ายสำหรับเกร็ดความรู้ดีๆเกี่ยวกับ MRA on TP แล้วค่ะ
EP สุดท้ายแล้วเหรอคะชมพู่
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะ เพราะว่าเกร็ดความรู้ในส่วนอื่นๆ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เราสองคนนะคะจะยังคงพาทุกคนไปอัปเดตเจาะลึกเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะ เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ เรื่องราวที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน
ซึ่งจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ต้องติดตามชมกันต่อไปค่ะ รับรองเลยนะคะว่าน่าสนใจแน่นอนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ What When Where Why ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
What When Where Why สวัสดีค่ะ